นะครับ มาดูแบบ <coughs> หางปลากัด 17 ซี่นะครับ มาดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ 1 ชุด แผ่นแรกรูปภาพหน้าปกนะครับ เป็นรูปภาพหน้าปกนะครับ แผ่นที่2นะครับ เป็นคานนะครับ คาน พร้อมเอวนะครับ คานล่างคานบนนะครับ พร้อมเอว2อันนะครับ เอวล่างเอวบนนะครับ มีให้4แผ่นนะครับ 1 2 3 4นะครับ นี่ตัวนี้แผ่นหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ4แผ่น อันนี้สำหรับ คานนะครับ แผ่นต่อมานะครับ เป็น อุปกรณ์นะครับ พวกค้อนห่วงนะครับ มีลายทักค้อนด้วยนะครับ นี่ อุปกรณ์นะครับ แผ่นต่อไปครับผมเป็นพวก เกี่ยวกล้วยนะครับ เกี่ยวกล้วยประตู ดอกซี่นะครับ ลายค้อนบนนะครับค้อนปืน ลายเกี่ยวกล้วยแบบฝังมุกนะครับ แบบธรรมดา อันนี้แบบฝังมุกนะครับ ประตูแบบฝังมุก อันนี้ประตูธรรมดานะครับ เลือกดูจะเอา ใช้อันไหนนะครับ ก็ตัดเอาเองนะครับผม ส่วนชุดสุดท้ายอันนี้เป็นตัวกรงนะครับ ตัวกรงขนาด 17 ซี่เราจะให้ไป4แผ่นนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับ นี่คือตัวกรงนะครับ นี่ <coughs> ขนาด 17 ซี่จะให้ไป4แผ่นนะครับ เวลาใช้งานก็เอาไปต่อนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ ตัวกรง นะครับ ตัวกรงมันใหญ่นะครับ 17 ซี่ให้ไป4แผ่น นี่มันจะมีเส้นตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้เอามาทับกันแบบนี้นะครับ แล้วตัด ครึ่งหนึ่ง ตัดแผ่นไหนก็ได้ สักข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกรงหนึ่งใบนะครับผม ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวกรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขนาด 17 ซี่ หางปลากัดครับผม